โอเค vivo v21 5G ตัวนี้ ถ้าทอมพูดตรงๆเลยมันก็คือ vivo V20 ที่ถูกเอามาอัปเกรดเนี่ยแหละ ดีไซน์เนี้ยของ vivo ใช้คุ้มจริงๆ แต่ก็อย่างที่ฝรั่งเขาชอบพูดกันนะว่า if it ain't broke don't fix it หรือถ้ามันไม่พังก็อย่าไปซ่อม ก็เหมือนกับการออกแบบมือถือยี่ห้อ A ที่ใช้ซ้ำๆกันได้อยู่หลายปีนั่นแหละ กลับมาเข้าเรื่องดีกว่า การออกแบบของ vivo ใน generation ใหม่ๆเนี่ยทอมชอบนะ ทอมว่ามันค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีแล้ว คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกัน vivo v21 5G มีขนาดแล้วก็น้ำหนักที่ใกล้เคียงกับ vivo V20 มากๆ คือเล็กลงมานิดนึงแล้วก็หนักกว่าเดิมอีกนิดนึง แต่มันก็ยังต้องถือว่าเบาอยู่ดีสำหรับมือถือหน้าจอ 6.44 นิ้ว สีที่ทอมได้มาเรียกว่า Dusk Blue ตรงเนี้ยถ้าเราลองเอาเครื่องไปเล่นกับแสงเราจะเห็นเลยว่ามันมีการเหลื่อมสีจากดำไปจนถึงน้ำเงินเข้ม ซึ่งมันดูดี แล้วก็ไม่ค่อยจับรอยนิ้วมือมากเท่าไหร่ด้วย ถึงจริงๆแล้วทอมจะชอบมือถือที่สีสันจัดจ้านหน่อยแต่สีเนี้ยโดยรวมทอมให้ผ่าน ปุ่มเปิดปิดที่ด้านขวาของตัวเครื่อง มีการทำ texture เอาไว้ให้เราแยกออกจากปุ่มเพิ่มลดเสียงได้ง่ายๆ แล้วปุ่มทั้งหมดก็อยู่ในที่ที่จับได้สะดวกในเวลาที่เราถือมือเดียว ที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ใต้หน้าจอ ทอมยังคิดเหมือนเดิมว่ามันอยู่ต่ำไปนิดนึง แต่ก็พอที่จะเอื้อมไปแตะได้แบบไม่ถึงขนาดจะต้องกลัวเครื่องหลุดจากมือ ในส่วนของความเร็วในการปลดล็อกเร็วทั้งที่สแกนลายนิ้วมือแล้วก็ระบบ Face Unlock ที่มีมาให้เหมือนกัน เราย้อนกลับมาดู Accessories ที่มีมาให้ในกล่องนิดนึง นอกจากตัวเคสใสที่มีแถมมาให้ก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จไว 33 วัตต์กับสาย USB A to USB-C ที่ vivo บอกว่าชาร์จจาก 0 ถึง 63% ได้ในเวลา 30 นาที หูฟังที่แถมมาให้เป็นแบบขั้วต่อ 3.5 มิล แต่ในคราวนี้ต้องเสียใจกับหลายๆคนที่ไม่ชอบพก dongle ด้วยนะครับ เพราะว่า vivo v21 5G ไม่มีพอร์ตหูฟังที่ตัวมันเองละ ต้องใช้ dongle ที่แถมมาให้ อาจจะต้องเรียกว่าเป็นการ Turn Pro แบบที่ไม่ต้องใส่คำว่า Pro ในชื่อเพราะมือถือแบบ Pro Pro เนี่ยมันต้องไม่มีพอร์ตหูฟัง ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงก็ต้องถือว่าไม่แย่นะ ทอมว่าหูฟังที่แถมมาใช้ดูหนังฟังเพลงใช้ได้เลย แล้วถึงจะเอาไปต่อกับหูฟังคู่อื่นที่ดีกว่า ถ้ามันขับไม่ยากมากก็ให้เสียงออกมาใช้ได้อยู่ดี ถึง vivo v21 5G รุ่นนี้มันจะไม่ได้มีชิปเสียงแบบดีมากเหมือนกับในรุ่น flagship อ้ออีกเรื่องหนึ่งลำโพงยังมีตัวเดียวเหมือนเดิม ความดังของเสียงทอมว่าโอเค เวลาขับรถออกไปข้างนอกทอมใช้ฟังพวกข่าวอะไรเงี้ยได้ยินชัดอยู่ถ้าฝนไม่ตกหนัก ยังไงเดี๋ยวทอมลองเปิดเพลงให้ฟังด้วยละกัน แต่ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้เป็นผู้ติดตามช่องเราอยู่ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
And if we give in what we want, and I always pick you up and let you down. You're spinning Around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in what we want.
vivo V21 5G ใช้ SoC MediaTek Dimensity 800U 5G ที่รองรับ 5G Dual SIM ทั้งแบบ Standalone แล้วก็ Non Standalone ความจุภายในมีให้เลือก 2 รุ่น 128 GB ที่ราคาเปิดตัว 12,999 บาทกับ 256 GB ที่ราคาเปิดตัว 14,999 บาท ทั้ง 2 รุ่นให้แรมมาที่ 8 GB ใครก็ตามที่ใช้ซิมเดียวใส่ micro SD card เพิ่มได้ที่ช่องแชร์กับซิมที่ 2 หน้าจอยังใช้เป็นจอ AMOLED เหมือนเดิมแต่อัปเกรดขึ้นมาให้รองรับ HDR10 Plus แล้วก็เป็นจอ refresh rate 90 Hz ด้วยในคราวนี้ ความลื่นไหลในเวลาที่เราใช้งานหน้าจอทำได้ดีเลย ความสว่างไม่ได้สว่างมากเท่ากับรุ่น flagship แต่เท่าที่ทอมลองใช้กลางแจ้งก็มองเห็นได้ไม่มีปัญหาแล้ว การแสดงภาพวิดีโอที่เป็น HDR ก็ทำได้ดีพอสมควร การใช้งานทั่วไปทอมไม่เจออาการช้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เปิดเข้าไปในแอป หรือในระหว่างที่ใช้แอป เวลาเดียวที่ทอมรู้สึกว่าเครื่องมันมีการ process หน่อยก็คือ ตอนที่ทอมถ่ายรูป Night Mode แบบใช้ฟิลเตอร์ คือมันจะต้องรอสักแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายได้ต่อเนื่องเลย แต่ก็ไม่นานมากแค่ไม่กี่วิ ตัว SoC MediaTek Dimensity 800U ทอมลอง benchmark ดูทั้งคะแนน CPU จาก Geekbench 5 กับ Graphics จาก 3D Mark คือมันใกล้กับ Snapdragon 765G มาก ๆ แทบจะต้องเรียกว่ากินกันไม่ลงเลย ประสิทธิภาพในการเล่นเกมสำหรับคนที่เล่นเอาสนุกสนุกแบบไม่ได้จริงจังมากอย่างทอมก็ถือว่ามันทำได้ดีพอแล้ว PUBG ตั้งค่า frame rate สูงสุดได้ที่ Ultra กับ Graphics Balance หรือ High ที่ Graphics HD ส่วน Shadowgun War Games ตั้งค่า frame rate ได้ที่ 60 fps กับ Graphics Ultra High ทอมเล่นได้สบายๆละแบตเตอรี่ก็ต้องบอกตรงๆว่าในเวลาที่เราออกไปไหนไม่ค่อยได้อย่างในตอนนี้ทอมอาจจะทดสอบได้ไม่มากเท่าไหร่แต่เท่าที่ลองใช้มันก็อยู่ได้จนหมดวัน ตัวระบบชาร์จไว 33 วัตต์ทอมลองชาร์จจาก 0%ขึ้นมาถึง 70%ในเวลาครึ่งชั่วโมงเป๊ะๆอันนี้ดีกว่าที่โฆษณาไว้ซะอีก ตอนนี้เรามาพูดถึงกล้อง ธรรมดาเวลาที่ทอมรีวิวกล้องมือถือทอมก็จะเริ่มรีวิวจากกล้องหลังก่อนใช่ไหม แต่ในช่วงเวลาอย่างตอนนี้ที่เราไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายรูปอะไรได้เยอะทอมว่าเรามาเริ่มกันจากกล้องหน้าที่ใช้ถ่ายตัวเองก่อนดีกว่า แล้วเนี่ยน่าจะเป็นจุดขายที่เด่นที่สุดของมือถือรุ่นนี้ละ กล้องเซลฟี่ของ vivo v21 5G ใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด 44 ล้านพิกเซล มีระบบ Auto Focus และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือมันมีระบบกันสั่นแบบ Optical มาให้ด้วย ทั้งสองอย่างนี้คือจริงๆแล้วเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยนะในกล้องหน้า โดยเฉพาะที่ระดับราคานี้ แล้วถ้าตัดเรื่องสเปคทุกอย่างออกไปมาดูภาพที่ถ่ายได้ทอมบอกได้เลยว่าทอมชอบภาพที่ได้จากกล้องเซลฟี่ของ vivo v21 5G ในเวลาที่ถ่ายปกติ มันดูมีความเป็นธรรมชาติแล้วด้วยระบบ OIS ที่มีมาให้ทำให้เราสามารถที่จะถ่ายเซลฟี่ในที่แสงน้อยออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนในเวลาที่แสงน้อยมากๆจริงๆ เราก็สามารถที่จะเลือกถ่ายแบบ Night Mode ก็ได้ หรือจะใช้ระบบ Flash ที่มีมาให้เลือก 2 อย่างก็คือ Dual LED ที่เป็นไฟแฟลช2ดวง หรือ Aura ที่จะใช้ความสว่างของหน้าจอมาช่วยให้แสงสว่างก็ได้เหมือนกัน พวกฟิลเตอร์ต่างๆ มีมาให้เยอะเหมือนเดิม เลือกใช้ได้เลยโดยที่หลายๆ คนอาจจะไม่จำเป็นต้องไปแต่งภาพอีกทีก่อนอัพโซเชียลก็ได้ โหมดวิดีโอ vivo v21 5G เป็นมือถือรุ่นที่ทอมคิดว่ามันใช้ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในระดับราคา หรืออาจจะดีกว่ามือถือที่แพงกว่าหลายๆตัวด้วย ถึงที่ความละเอียดสูงสุดที่ 4K 30 fps มันจะไม่สามารถใช้ระบบ OIS ได้ แต่ถ้าเราตั้งกล้องถ่ายนิ่งๆ ทอมแนะนำให้ถ่ายที่ความละเอียดนี้แหละ ส่วนถ้าเวลาที่เราใช้เดินถ่ายไปมา ตรงเนี้ยถ้าปรับความละเอียดลงมาที่ Full HD เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ระบบกันสั่นแบบ OIS อย่างเดียวที่ให้ภาพค่อนข้างกว้างกำลังดี หรือจะใช้ระบบกันสั่นทั้ง OIS กับ EIS ผสมกันทำให้เราได้ภาพที่นิ่งขึ้น แต่ก็อาจจะต้องแลกกับความกว้างที่โดน crop เข้ามาอีกพอสมควร
วันนี้เราก็มาอยู่กับ นายแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยครับนายแบบกิตติมศักดิ์
เป็นพรีเซนเตอร์ของ vivo ครับ
อ๋อโอ้โหนี่เสื้อเป็นรูปตัววีด้วยนะครับ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้วิกเตอร์
กล้องหลัง vivo v21 5G มีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวคือ กล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล มีระบบ Auto Focus แบบ Phase Detect แล้วก็มีระบบกันสั่นแบบ Optical กล้อง Ultra Wide Fixed Focus ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กับตัวสุดท้าย กล้อง Macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล คุณภาพภาพ ทอมคิดว่ามันสู้กับตัวอื่นในระดับราคาเดียวกันได้แบบสบายๆ การ process ให้ภาพส่วนใหญ่ที่ออกมาได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แต่ทอมสังเกตว่านานๆทีมันก็จะมีการจับสีภาพออกมาแปลกๆอยู่บ้าง ฟีเจอร์ของกล้องที่ทอมชอบมากมีอยู่ 3 อย่างก็คือ 1. Portrait Framing ที่จะช่วยให้เราสามารถจัด composition ของภาพได้ง่ายขึ้น ถ้าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ถ่ายรูปคนเก่งเท่าไหร่ แต่เนี้ยต้องบอกไว้นิดนึงว่าฟีเจอร์ Portrait Framing สามารถใช้ได้กับกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลเท่านั้น 2. ตัวฟิลเตอร์ของ Night Mode อันเนี้ยทอมชอบตั้งแต่ใน vivo Y72 5G ละ มันให้ภาพออกมาได้เก๋ดีโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งภาพเพิ่มอีก ส่วนอีกอย่างหนึ่ง Double Exposure ที่ยิ่งถ่ายยิ่งสนุก ทอมมั่นใจเลยว่าฟีเจอร์เนี้ยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าทอมต้องถ่ายอะไรน่าสนใจออกมาได้เยอะแน่ๆ หรือเราจะเลือกซ้อนภาพที่เราถ่ายกับ background ที่มีมาให้อยู่แล้วในเครื่องก็ทำได้เหมือนกัน Eye Auto Focus หรือระบบจับโฟกัสที่ดวงตา ใช้ได้ทั้งกล้องหลักแล้วก็กล้องเซลฟี่ ตรงนี้ต้องพูดตรงว่าสำหรับระยะโฟกัสเลนส์ของโทรศัพท์มือถือที่มันไม่ได้มีความลึกเท่าไหร่ โดยส่วนตัวแล้วทอมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น แต่เท่าที่ลองมันก็จับได้ค่อนข้างดีพอสมควร ภาพที่ทอมถ่ายก็ไม่ค่อยมีอันไหนที่จะหลุดโฟกัส ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์แถมที่มีมาให้เราเลือกใช้เพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งละกัน วิดีโอกล้องหลัง เรื่องระบบกันสั่นของตัวกล้องหลักเหมือนกับกล้องหน้าเลย 4K 30 fps ไม่มีระบบ OIS Full HD เลือกได้ว่าจะใช้ OIS อย่างเดียวหรือใช้ทั้ง OIS ผสมกับ EIS ที่จะแลกความนิ่งไปกับระยะ crop ที่มากขึ้น ส่วนกล้อง Ultra Wide อันนี้ถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด Full HD คุณภาพของวิดีโอ ทอมก็คิดว่ามันทำได้ดีในระดับราคานะ แต่ต้องพูดตรงว่าทอมตื่นเต้นกับวิดีโอกล้องหน้ามากกว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ อย่างที่ทอมบอกเลยว่า vivo V21 5G มันเป็นเหมือนกับ vivo V20 ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งโดยที่ราคาเปิดตัวไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แล้วที่ระดับราคาเท่านี้เนี่ยมันมีตัวเลือกให้ปวดหัวหลายตัวเลย แต่ละตัวก็อาจจะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปบ้าง แต่โดยส่วนตัวทอมเชื่อจริงๆว่าโทรศัพท์มือถือที่ช่วงราคาเนี้ยเป็นอะไรที่ให้ความคุ้มค่าต่อเงินที่เราเสียไปสูงสุดแล้วทอมก็หวังว่าวิดีโอนี้อาจจะช่วยให้คนที่กำลังเลือกดูมือถือใหม่อยู่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นบ้าง หรืออาจจะยากขึ้นก็ได้ ยังไงคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างกับ vivo V21 5G ตัวนี้ ลองมาคุยกับทอมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างละกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนอื่นๆที่อาจจะสนใจดูกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ